สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาขอนำเสนอเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ แกงกะหรี่ไก่ค่ะ อันนี้แกงแบบไทยนะคะ ไม่ได้แกงกะหรี่แบบญี่ปุ่นนะคะ เป็นแกงแบบไทยๆค่ะ ทำง่ายค่ะ ก็จะมีเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงสำหรับแกงกะหรี่ค่ะ ก็มีเนื้อวันนี้ใช้น่องไก่นะคะ ค่ะน่องไก่ เล็กนะคะ ล้างเกลือให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งก็ล้างหั่นเรียบร้อยเลยค่ะ หอมใหญ่ค่ะ ใส่หอมใหญ่ด้วยนะคะ ก็มีกะทินะคะ ต้องใช้กะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไว้ปรุงรส เราก็จะมาเริ่มแกงกันเลยนะคะ ก็ตั้งกะทิให้เดือดนะคะ ก็เคี่ยวให้เขาเดือดนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ แล้วก็จะเอาเครื่องแกงลงไปผัดกับน้ำกะทินะคะ เราก็จะผัดเครื่องแกงกับน้ำกะทิไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขา แตกมันนิดหน่อยนะคะ จะไม่ให้แตกมันเยอะนะคะ <laughs> มันเกินไปก็จะเลี่ยนได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำตาลปี๊บลงไปเลยนะคะ ผัดไปกับพร้อมกันกับเครื่องแกงเลยค่ะ ก็จะ ตัดความเฝื่อนของเครื่องแกงนิดนึงนะคะ ใส่เนื้อไก่นะคะ ใส่ เนื้อไก่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยว เนื้อไก่กับเครื่องแกงสักพักหนึ่งนะคะ ก็เติมน้ำกะทิลงไปอีกนะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำกะทิเยอะนะคะ ก็ แกงประมาณแบบคลุกคลิกนะคะ ก็เติมพอท่วมเนื้อไก่นิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่กะทิเยอะนะ พอเคี่ยวไปสักพักหนึ่งเดือดดีแล้ว เราก็ใส่ มันฝรั่งลงไปนะคะ เราจะใส่มันฝรั่งกับหอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ พอเคี่ยวมาสักพักแล้วเราก็จะมาเติมน้ำปลากันนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ <laughs> รสชาติ อร่อยขึ้นนะคะ เราสามารถปรุงรสได้ตามที่เราชอบใจเลยนะคะ ก็จะมีรสชาติเค็ม นิดหวานหน่อยนะคะ ก็จะเป็นรสชาติที่นวลๆผสมผสานกันนะคะ เราก็เติมที่เราชอบได้ แต่เวลาเราเติม น้ำปลาน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะอย่าเติมทีเดียวเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็ม แล้วก็ถ้ายังไม่ได้อย่างใจก็เติมใหม่ได้นะคะ แต่ถ้าเค็มไปแล้วมันจะแก้ยากนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนฝ่า เนื้อไก่แล้วก็มันฝรั่งนะคะ จะสุกนิ่มเปื่อยนะคะ นี่ก็เปื่อยเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงเข้าที่เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่ชามนะคะ พร้อมรับประทานได้เลย <laughs> ก็ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยากเลย วันนี้ก็มาเสนอเมนูที่ทำไม่ยาก แล้วก็นานๆทำทานทีหนึ่งก็ดีนะคะ เป็นเมนูที่หลายคนอาจจะคิดถึง แล้วก็คิดว่าจะทำยากนะคะ พอเห็นชื่อแกงกะหรี่ก็จะคิดว่าทำยาก แต่เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะทำทานเองได้ที่บ้านเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็ทานคู่กับไข่ต้มก็เข้ากันนะคะ อันนี้ก็ไข่ต้ม เสร็จเรียบร้อยรอไว้เลย ทานคู่กันกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ก็เป็นเมนูที่นานๆทานทีก็อร่อยนะคะ หลายคนอาจจะคิดถึงเมนูนี้นะคะ ลองทำทานดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอให้ทานข้าวอร่อยๆนะคะ